ทุกคนวันนี้ดาวจะพาทุกคนมานั่งกระเช้าไฟฟ้านะคะ เราจะขึ้นไปดูวิวบนดอยกันค่ะ เห็นมีแดดแบบนี้นะคะ แต่ว่าอุณหภูมิ 10 องศานะคะทุกคน นี่ค่ะ เราขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วนะคะวิวก็สวยอยู่นะคะเนี่ย พอมีแดดอะไรอะไรก็สวยงามไปหมดเลยนะคะ
กระเช้าไฟฟ้า
เดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้าไฟฟ้ากันเลยค่ะ นี่หนึ่งกระเช้านั่งได้2 คนนะคะ
โอ้
เราได้นั่งกระเช้าหมายเลข 69 ค่ะ
ไปแล้ว พี่นั่งฝั่งโน้นไหม
มานั่งนี่มา พี่ดาวถ่ายรูป
เออเขายังชั่วหน่อย <laughs>
ไปแล้วทุกคน
นี่
ระวังกล้องนะ หาเรื่องจนได้
<laughs> สูงไหมนู่นโอ้
ไปแล้วทุกคน เอาไปดูสิ หาเรื่องจนได้เนาะพวกเรา
ย้อนแสง วิวสวยมากค่ะวันนี้แดดออก โอ้
อ๋อ79คู่กันของเรา69 69
ของตัวเองใสกว่า ของพี่นะรูป ของพี่ไม่เท่าไหร่ เห็นไหมสีต่างกัน
สีฟ้าอ๋อ
นู่นเมืองบิงเงนอุน Rüdesheim พาทุกคน นั่งกระเช้าไฟฟ้าค่ะ
วัดไทยนะพี่ดาวบอกวัดไท่ย
นี
วัดไทย อินเกอร์ฮา
ไร่องุ่นนะคะข้างล่างเป็นไร่องุ่น นี่ สวยแล้ว <laughs> คนเอ้ยมานั่งกระเช้าไฟฟ้า วิวสวย สูงนะเนี่ย ดูเหมือนจะไม่สูง อู้ มองลงไปข้างล่างเสียว ไซบานกระเช้าไฟฟ้า ค่าขึ้น 10 ยูโรนะคะ ขึ้นและลง <laughs> ขึ้นอย่างเดียวหรือลงอย่างเดียว 6 ยูโร 50 <laughs> ไปแล้ว นู่น ลิบลิบ
น้องจังเขาไปท่องเที่ยวกับครูกับน้องจังก็ได้ขึ้นอัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ตรงเสานะคะมันจะดังนิดนึง
ค่าไซบาน ราคาเท่ากับค่า
ข้าวจาน ยิ่งสูงยิ่งสวยจะยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งหนาวด้วยแหละ อืม
ถ้ามีจักรยานปั่น
มาถึงแล้วจ้า มาถึงแล้ว
เจ๋งอ่ะ ตัวเองเก่งมากเลย
มาถึงแล้วค่ะ นี่ ตรงนู้น เห็นไหม ขึ้นมาจากตรงนี้ อุ้ยดอก หญ้าอีกแล้ว ขาวเต็มไปหมดเลย
Allerdings, da wir das Ringticket
Ja.
haben,
Können wir die Autofähre nehmen?
Können wir die Autofähre nicht nehmen und müssen das draufzahlen.
สวยไหมคะทุกคน ว้าว
Rollt da runter, das macht so Spaß.
จุดชมวิวนะคะ สวยมากดูสิดอกหญ้าขึ้นเต็มเลย ว้าว สวย ทุกคน ตรงนี้นะ เป็นศาลานะคะ แล้วก็ชมวิวโอ้ยวิวสวยมาก พอดีปีก่อนๆนู้นมาไม่สวยอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันครึ้มๆแต่วันนี้อากาศดีวิวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเถอะสวยคราวที่แล้วมาไม่สวยอย่างนี้ 360 องศา ทุกคน ว้าว